กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่วันฟ้าใสกับเกม LINE Rangers อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็เป็นวันจันทร์แล้วนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็คือวันจันทร์ที่1นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะไปทำการแจกแต้มกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ทีมนี้เลยนะครับผมที่ผมไปแจกแต้มนะเพราะว่า ก็เอาตัวหลักๆมาแค่5ตัวนะครับ ก็ผมแจกแค่5ทีมเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าถ้าผมแจกมากกว่านั้นเนี่ยโอกาสที่ผมจะขึ้นไปถึงม้า2เนี่ยเรียกได้ว่าริบหรี่มากเลยนะครับเพราะว่าก็มีหลายท่านที่เข้ามาตีนะครับผม อันนี้คือที่โชคดีนะครับผมก็คือคนต่างชาติมาตีนะครับแต่ที่เหลือเนี่ยที่ผมเคยเจอนะครับก็คือเนี่ยครับผม เทือกอย่างนี้ครับผม อันนี้ไม่ใช่นักการเมืองนะครับที่แบบว่าเทือกนะครับผม เทพเทือกมันนี้ไม่ใช่นะครับแต่ว่าโดนตีเป็นเทือกเลยครับ ก็ไปหาคนไทยท่านแรกกันนะครับผม LR เนี่ยผมไม่กล้าแจกนะครับเนื่องจากว่าเขาเป็นเพื่อนที่เป็นต่างชาตินะครับแต่ผมจะแจกเฉพาะคนไทยเท่านั้นนะครับผม ถ้าสมมุติเกิดว่าใครที่เป็นธงอิสระนะครับแต่ว่าชื่อไทยเนี่ยผมขออนุญาตไม่แจกนะครับเนื่องจากว่าคุณไม่ได้แสดงสัญชาติที่แท้จริงนะครับผม ก็จะไม่แจกนะครับ ธงแบบนี้เป็นต้นนะครับผมอันนี้เขาเรียกว่าธงอิสระนะครับ ต่อให้เป็นชื่อไทยก็ไม่แจกนะครับผม แจกเฉพาะคนไทยเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ไม่แจกนะครับผมถ้าเป็นคนไทยธงแบบนี้ก็ไม่แจกนะครับ เจอแล้วนะครับผมคุณสู้กันหน่อยนะครับ U72 ก็ ดูแล้วถือว่าโชคดีมากนะครับผม นักพนันมือโปรผมยังหาตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับก็ เมื่อสักครู่ก็สุ่มไปแล้วนะครับที่ลงคลิปไปนะครับผม ก็ไม่รอดนะครับไม่ได้สักตัวเลย900รูบี้นะครับผม มีบางท่านนะครับก็เอามาเยาะเย้ยกันใน Facebook นะครับผมก็50ตัวก็ได้แล้วนะครับอ๋อตั๋ว5ใบนะผมตั๋ว5ใบได้เลยนะซึ่งผมก็แบบ เกาหัวนะครับ ก็คือบางท่าน มาปุ๊บก็ได้ปั๊บนะครับแต่ของผมเนี่ยไม่รอดนะครับยังไงก็ไม่รอดอยู่ดีก็ทำใจครับผม อันนี้ก็เลยมาแจกนะครับ รอสักครู่นะครับผมน่าจะเป็น หน้าจอค้างนะครับกดไม่ออกรอแป๊บนึงนะครับผม เมื่อสักครู่นะครับก็ปิดหน้าจอไปนะครับผมแล้วกลับมาแล้วนะครับก็ น่าจะเล่นได้แล้วนะครับเพราะว่ามีกระพริบกระพริบอยู่นะครับผม อันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมไม่ได้เล่นทุกตัวนะครับผมเล่นเฉพาะ ทีมหนึ่งทีมเดียวนะครับ ตามรูปนี้เลยครับผม แล้วก็กด auto เลยนะครับ ก็ที่เหลือก็ไปวัดใจกันเองครับผมแต่ที่แน่ๆคือถ้าผมเห็นทีท่าว่าผมจะชนะเมื่อไหร่นะครับก็จะไป ทำการปิดบัญชีทันทีนะครับผมก็คือยอมแพ้ทันทีนะครับ ก็จากเท่าที่เห็นนะครับผมตัวสล็อตเนี่ย การโจมตีค่อนข้างไกลมากนะครับก็คือ จากหน้า เรียกได้ว่าจากหน้าป้อมของผมเนี่ยประมาณ400นะครับผม ยันถึงหน้าป้อมเลยนะครับเรียกได้ว่าโหดยิ่งกว่าตัวของ คิงอีกนะครับเพราะว่าของคิงนะครับผมต้องรอให้ผ่านมาก่อนนะกว่าจะเริ่มยิงได้นะครับแต่ว่าอันนี้นะครับผมมาถึงปุ๊บก็อัดป้อมได้เลยนะครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่ามาแบบนี้นะครับผมบอกได้คำเดียวครับว่าทีมผมก็เล่นลำบากนะครับ คือถ้าผมเล่นเองครับผม10ตัวเนี่ยออกสบายๆนะครับแต่ว่าถ้าเจอแบบนี้เรียกได้ว่าโหดสุดๆนะครับ โอ้เป็นตัวที่แบบว่าเล่นง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ ไม่ต้องใส่อะไรมากมายนะครับ ใส่สายเวทแบบชิวๆเลยนะครับเนี่ยสำหรับท่านนี้นะครับก็คือ ตีเวทนะครับพลังชีวิตแล้วก็ตั้น การใบ้นะครับผมใส่รองเท้านะครับ34อันนี้ถ้าหาที่แบบว่าค่าสูงเป็นสีทองได้ก็ยิ่งดีนะครับเพราะว่าอันเนี้ยน่าจะลดแร่ได้มากกว่านี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอัตราการใช้ skill นะครับผม เรียกได้ว่าถ้าสมมติเกิดว่าจะเอามาเล่นจริงๆนะครับแทบจะไม่ต้องใช้เกียร์ที่สูงส่งอย่างเช่นแบบว่าเป็นเกียร์7ดาวอะไรเลยนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยความสามารถของเขาโหดอยู่แล้วนะครับ เรียกได้ว่าคิงยังอายนะครับผมเพราะตอนนี้หลายๆท่านก็คืออาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมถึงมีธาตุมืดแบบนี้ออกมานะครับผมตอบได้เลยครับว่าเอามาแข่งกับตัว limited ได้สบายๆเลยนะครับเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นตัวคิงนะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวของคลัตนะครับก็คือโหดพอๆกันแต่ว่าตัวเนี้ยผมมั่นใจครับว่าเป็นธาตุแสงธาตุมืดโหดกว่าแน่นอนครับ อันนี้แปลกใจนะครับผมก็คือเป็นเพื่อนนะครับแต่ว่าในกลุ่มด้วยนะครับแต่ว่างงนะครับ อ่านดูนะครับผม มีคำว่าช่วยเหลืออยู่นะครับน่าจะเรียกได้ว่าเป็นเพื่อนกันในไลน์ผมด้วยนะครับ ตอนแรกไม่เข้าใจนะผมว่าทำไมถึงแบบว่าแปลกๆนะผมก็คือเป็นเพื่อนในไลน์ด้วยนะครับ อันนี้คุณรณกิจนะครับผม พีนะครับก็อยู่ U97 นะครับผมอันนี้ก็คือไปแจกแต้มโดยเฉพาะนะครับ ก็ถ้าท่านใดนะผมที่แบบว่ารู้จักท่านสองท่านนี้นะครับผมก็ฝากบอกด้วยนะครับว่าผมไปแจกแต้มนะครับไม่ได้ไปหาเรื่องแต่อย่างใดนะครับ นี่นะครับผม อันนี้ผมลองกดเล่นๆเฉยๆนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่ออกเลยนะครับผมมันจะช้านะครับ ดูยังไงก็น่าจะแพ้นะครับผม เพราะว่าป้อมเนี่ยก็คือใกล้แตกแล้วนะครับ แต่ดูเหมือนจะไม่ใช่นะครับ เพราะว่า ป้อมของผมยังไม่ทันจะแตกนะครับผม ทีมของเขาก็จะแตกแล้วนะครับ นี่รีบพัดก่อนเลยนะครับผม ทีมที่ผมตั้งเอาไว้นะครับ ก็คือจะออกไวเป็นพิเศษนะครับ เพื่อที่เอามาลองของนะครับผม ก็ถ้าท่านใดไปเห็นนะครับ ก็บอกได้เลยนะครับ ว่าอันนี้คือผมไปกวนแบบแจกแต้มแบบกวนๆนะครับ ก็ไม่ได้ไปหาเรื่อง แบบว่าจะเอาชนะแต่อย่างใดนะครับ หาท่านที่3กันต่อนะครับผม คุณคอคนนะครับ ก็ไปทำการแจกแต้มกันเลยนะครับ เรียกได้ว่าแม็กทุกตัวนะครับ ยกเว้นธาตุแสงมืดนะครับผม ก็ไปแจมกันเลยนะครับ จากเท่าที่ดูนะครับ ก็คืออาจจะเป็นไปได้ว่า เกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ฟรีซะส่วนมากนะครับผม ก็เลยแบบว่าโดนผมตีค่อนข้างที่จะทะลุไปถึงป้อมได้ง่ายนะครับ ไปแล้วนะครับผม ป้อมจะแตกแล้วนะ ผมก็ไม่กล้านะครับผม อีกนิดเดียวเนี่ยคือไม่รู้ว่าใครจะตายก่อนนะครับ ก็ออกก่อนดีกว่านะครับ เพื่อความปลอดภัย ผมก็กันทีมของผมเองด้วยนะครับ ว่าถ้าทีมของผมแตกคือรอดตัวนะครับ แต่ว่าถ้าผมชนะมันจะไม่เป็นการแจกแต้มอีกต่อไปนะครับ ผ่านไปแล้ว3ท่านนะครับผม ใช่จริงๆด้วยครับ ก็คือ ค่อนข้างจะเกียร์ฟรีเยอะเป็นพิเศษนะครับ ก็เลยแบบว่าอาจจะเปาะนิดนึงนะครับผม <coughs> ก็ไปแล้วนะครับ สำหรับท่านที่3ผ่านไปแล้ว8นาทีด้วยนะครับ คุณไม่รู้นะครับ ก็ท่านที่4นะครับผม มีตัวตัดแรกค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ตัวตัดคูลดาวน์มีอยู่ประมาณ2ตัวนะครับผม ก็ไปลองของกันเลยนะครับ อันนี้คือนับแรกไว้แค่2นะครับผม แล้วก็ออกไปเลยนะ ทีมของผมนะครับโดยมากแล้วเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้ใส่ ความสามารถตรงที่ว่าเป็นออก skill เท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าใส่แล้วมันจะค่อนข้างออกไวเป็นพิเศษนะครับผมก็เลยไม่ค่อยอยากใส่นะไปนะครับ อันนี้ไม่ได้ว่านะครับผมชนะง่ายเกินนะครับน่าจะเป็นแบบว่าเกียร์ค่อนข้างจะฟรีเยอะนะครับผม ถ้าบอกว่าใส่เกียร์เป็น limited แล้วก็7ดาวเนี่ยอันนี้ผมบอกได้เลยครับว่าผิดขนาดเลยนะเพราะว่า จากเท่าที่ดูครับก็คือฟรีเกือบทั้งนั้นเลยนะครับผม เรียกได้ว่าเกียร์6ดาวแบบปกติค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวที่ผมแนะนำนะครับผมว่าไม่สมควรเอาออกมาเลยนะอันนี้ผมแค่แนะนำนะครับว่าไม่ต้องเอาออกมาอีกเลยนะ ก็คือตัวของบาวไฟนะครับ ไม่ต้องเอาออกมาเลยส่วนตัวของ โคนี่เศรษฐีนะครับผมก็ไม่ได้เรื่องนะครับอันนี้จากที่ผมเล่นมาเองนะไม่ได้เรื่องครับ แล้วก็ตัวของบาร์บีคิวถ้า ไม่ได้อยู่ลีกล่างๆนะครับอย่าเอามานะครับผมเพราะว่าตัวนี้ตายง่ายมากเลยเพราะว่าหลักๆที่ผมลองเล่นดูนะครับ ไม่มีประโยชน์นะ ลีกล่างๆพอได้ครับเอาไปเล่นใน guild raid พอได้ครับผมแต่ว่าถ้าสมมุติเกิดว่ามาเพื่อเอาชนะแล้วทีมเป็นแบบนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าถ้าทีมไม่แข็งตายลูกเดียวครับ และยิ่งเป็นเกียร์ฟรีซะส่วนมากนะครับผมไม่เหลือจริงๆนะ อันนี้คือการแนะนำนะครับผมไม่ได้แบบว่าไปข่มแต่อย่างใดนะครับแค่บอกเฉยๆว่า รูปแบบของทีมนะครับผมจัดผิดเยอะนะครับ support คือ support นะครับผมที่ผมจัดนะ support คือ support ส่วนตัวยิงก็คือตัวช่วยหรือตัวยิงมีแค่1ตัวในทีมแรกก็พอนะครับ ไปหาท่านสุดท้ายกันเลยนะครับผม คุณโรลลี่นะครับ คุณโรลลี่เนี่ยค่อนข้างจะมีตัวธาตุแสงมืดเยอะนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะธาตุแสงมืดเนี่ยครับผมถ้าเราเอาไปเยอะเนี่ยมันมีปัญหานะครับโดยเฉพาะตัวของ ธาตุที่เป็นแบบว่า จะพูดยังไงดีล่ะต้องเรียกว่า สายไหวพริบเยอะไม่ดีนะครับสายไหวพริบเยอะไม่ค่อยดีนะถ้าอย่าง ในทีมหนึ่งเนี่ยครับ มีธาตุไม้เยอะก็ไม่ดี ถ้าอย่างทีมมีเลียวเนี่ยครับผมที่ไอบะเลียวนะ ถือว่าดีอยู่ครับแต่ว่า ถ้าทีมของเรามีตัว สายเวทหรือว่าสายไหวพริบเยอะเกินไปแล้วก็ธาตุไม้นะผม เราต้องหาทีมให้แข็งๆนะครับไม่งั้นน่ะบอกได้คำเดียวครับว่าไม่รอดนะสำหรับทีมเนี้ย ถ้าเอามาตีกับผมจริงๆเนี่ยผมบอกได้เลยครับว่า มีหนักนะมีหนักใจนะเพราะว่า เขาเนี่ยแหละครับที่หนักใจไม่ใช่ผมเพราะว่าหลักๆเนี่ย เอาตัวธาตุแสงมืดมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตัวนั้นไม่แม็กด้วยนะครับ มันค่อนข้างจะมีปัญหา ถ้าจะให้ดี มีอลิสติกินะครับผม หาให้ได้อย่างหนึ่งนะ ไม่อลิสติกิก็แซลลี่อนุบาลจะดีมากๆครับ เพราะไม่งั้น ไม่รอดนะครับผม อยู่ไปถึงมาร์ท2มาร์ท1นี่ไม่รอดนะ เพราะว่าถ้าไม่มีตัว คอยช่วยเกี่ยวกับการออก skill ลำบากครับ เพราะข้างบนเนี่ย เยอะมากโดยเฉพาะการออกความสามารถที่ค่อนข้างเยอะ ก็ไปแจกแต้มก่อนเลยนะครับผม อันนี้แค่แนะนำนะ เพราะว่าถ้าที่ผมดูเนี่ยผมก็คือ มีปัญหานะ นี่จากทีมแค่ดูนะครับผม ก็สามารถรู้ได้เลยนะ คือถ้าสมมติเกิดว่าผมเอามาเต็มทีมเนี่ยครับ กล้าพูดได้เลยว่า ชนะผมไม่ได้หรอกนะ แต่ว่าถ้าผมมาแค่นี้ครับ แล้วผมไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยเนี่ย ชนะผมสบายๆอยู่ครับ อันนี้คือแค่ปล่อยไงครับผม เพราะว่าถ้าสมมติเกิดว่าไปเล่นกันจริงๆเนี่ย บอกได้เลยครับว่า ไม่มีตัวของไทกะเนี่ย เอาไม่รอดนะครับ มาดูกันต่อเลยครับผม อันนี้คือปล่อยนะ เพราะว่า ผมไปแจกแต้ม แต่ถ้าผมไปตีเองครับ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะ ผมไม่ได้ตีคนไทยนะ แต่บอกไว้ว่า ถ้าผมคิดจะตีคนไทยนะครับ ไม่เหลือ บอกตรงๆเลย ไม่เหลือครับ อันนี้นะครับผม ขออนุญาตแคปไว้เลยนะครับ ก็ถ้าคุณโรลี่ไม่รู้จักผมก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ค่อยไปรู้จักกันในคลิปแล้วกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าสงสัยว่าทำไมขนผมถึงเยอะนะครับ ผมเพิ่งไต่ลีกเมื่อคืนนี้เองครับผม ก็คือไต่ช่วงประมาณ2ทุ่มนะครับ แล้วก็ไปเสร็จตอนประมาณเกือบ4ทุ่มพอดีนะครับผม ก็เลยแบบว่าขนเยอะเป็นพิเศษนะครับ เริ่มตั้งแต่1ยันถึง50เลยนะครับผม จริงๆบางท่านเนี่ย ตั้งแต่เปิดวันแรกนะครับ ก็เคลียร์กันหมดแล้ว แต่ของผมเนี่ย ID หลักครบนะครับ แต่ ID รองไม่ครบครับผม เพราะว่ามัวแต่ชะล่าใจนะครับ ก็เลย เสียกบทั้ง3ตัวไปในด่านไต่หอกันนะครับผม ก็คลิปนี้ที่แจกแต้มไปนะผมก็ครบ ทุกตัวแล้วนะครับผม หรือว่าครบทั้ง5ทีมแล้วนะ ส่วน ถ้าคุณผู้ชมเห็นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผม เพื่อที่ว่าจะได้รับคลิปทันทีหลังจากที่ผมทำคลิปเสร็จนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับผม ผมจะลงเอาไว้ช่วงประมาณ4โมงนะครับผม อันนี้คือผมจะไม่มีแชทสดนะ แนะนำไว้ก่อนครับ เดี๋ยวผมจะตั้งเวลาเอาไว้ลงเป็นแชทสด ไม่ได้ลงเป็นแชทสดนะครับผม ลงเป็นตั้งเวลาเอาไว้นะครับ เพราะว่าผมจะขึ้นไปกรุงเทพ ซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าจะกลับมาเวลาไหน ก็เลยทำ ทิ้งเอาไว้เผื่อนะครับผม ก็สำหรับท่านใดที่ดูแล้วสงสัยนะครับผมว่าผมทำไมไม่ลงไปแชทสดนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้อีกทีนึงนะครับผมว่าไม่มีแชทสดนะครับ ในคอมเมนต์ใต้ล่างนะครับผมบอกไว้อีกทีนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายครับผมแล้วเจอกันใหม่นะ